สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋ง ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาพ้อกัน ตรงกับวัน ที่ 28 กรกฎาคม 67 เนาะพี่น้องเนาะมาทักทายกันช่วงเช้าๆ คลิปนี้เฮาก็สิมาอัปเดตมาสรุป มินิคอนเสิร์ต เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ ตลาด789พี่น้อง789ลาดกระบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใด สถานการณ์เมื่อคืนนี้บรรยากาศ เป็นจั่งใดอบอุ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็คือเก่าล่ะพี่น้อง อบอุ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทางชลบุรีก็ให้ไป ให้การต้อนรับหลายพี่น้องไปให้ ไป เบิ่งคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหลาย หลายอยู่พี่น้อง บ่ป่วยแต่เปิดคอนเสิร์ตออกมาก็โอ้ FC หน้าเวทีก็เต็ม เต้นกันม่วนกบพี่น้อง สุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี้ก็ได้ ช่วงบอสโจช่วงบัดศิวดลออกมาโอ้คนหลายเลยพี่น้องเริ่มดึกมาเนาะ4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มสิ5 ทุ่มแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ บรรยากาศโอ้คักๆพี่น้อง อบอุ่นถือว่า เพราะว่าเมื่อคืนก็แสดงอยู่ในร้านอาหารคือเก่าล่ะพี่น้องมีหลังคามีหยังบ่ต้องย้านฟ้าย้านฝนลงเนาะพี่น้องเนาะสบายใจ แต่ว่าก็มีเรื่องเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้พี่น้องไฟดับไป คราวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่โดนปานใดแป๊บเดียวก็มาบ่ถึงน่าจะมันบ่เกิน5 นาทีแล้วมั้งดับ แป๊บเดียวก็มาช่วงแม่รุ่งนภาร้องเพลงพอดีเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวก็ ผ่านไปก็ อาดลาดจนจบคอนเสิร์ตพอดีเมื่อคืนนี้หนุ่มภูลังกาก็ได้เบิ่ง ไลฟ์สดอยู่จน5 ทุ่มเกือบ6 ทุ่มเมื่อคืนนี้จั่งนอนพี่น้อง เบิ่งอีหลาร้องคอนเสิร์ต ยังบ่ทันได้จบซ้ำบ่ไหวย้านตื่นขึ้นเฮ็ดงานบ่ทันเนาะพี่น้องง่วงนอนแรง นอนเบิ่งอยู่ผู้เดียว <laughs> ช่วงอีหลาออกมาก็โอ้โตคนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคน อยู่โตหลายๆออกมาช่วงอีหลาเข้ามานี่ มันแตกต่างกับคนอื่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่แต่อีหลอมอีหลา <laughs> ออกมานี่ เฮมาตึมหน้าเวทีเลยโอ้ยจับโทรศัพท์จับกล้องขึ้นมาถ่าย จักมาขอถ่ายรูปจัก มาลัยน้ำใจทิปหน้าเวทีก็เต็มตึงเลยพี่น้องโต๊ะจนว่างเบิดพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ บรรยากาศคนเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง กรี๊ดกร๊าดสนั่นเลย ทิปหลายอีหลีเด้เมื่อคืนนักร้อง ตามเบิ่งแต่ไลฟ์สดตั้งแต่แรกได้ทิปกันหลายเด้เมื่อคืนนี้หลายคนอยู่ ให้แล้วให้อีกโอ้ให้แทบซุคนเลยพี่น้องเมื่อคืนได้ทิปกันมานทิปกันอยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้ เพราะว่าหนุ่มภูลังกาเบิ่งไลฟ์สดแต่ตอนแรกๆเลยเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ตเริ่มแรกเลย เมื่อคืนอีหล่าก็มี มาลัยน้ำใจ มาให้ศิลปินที่มานำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิดซุคนเลย พ่อเอกบ่เป็นผู้มามอบให้เนาะพี่น้อง น่าจะประมาณคนละ500บาทละมั้งพี่น้องเมื่อคืนตามเบิ่งเนาะ สุดยอดอีหลีเห็นแล้วก็ ปลื้มใจเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ได้มอบมาลัยน้ำใจให้ FC ให้พี่ๆ ในวงเนาะที่มานำกันก็โอ้ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ปลื้มใจนำ เห็นภาพแล้วก็ได้ FC พ่อฮักแม่ฮักก็มา มีอยู่ซุหม่องล่ะพี่น้องเพิ่นตามมาก็หลาย อยู่หม้องกับที่ก็หลาย ถือว่าเป็นภาพ น่าประทับใจอีกคืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้หลายเด้คนหน้าเวทีเมื่อคืนแน่นเอียดเลย ตามภาพนี่ล่ะพี่น้อง คนหลายแฮงเมื่อคืนนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงกับวันเสาร์พร้อมเนาะพี่น้องตรงวันหยุดพร้อม คนก็มาหลายคึกคื้น หนุ่มภูลังกากัน เบิ่งยาวอาดลาดคือกันล่ะ ว่าสินอนก็บ่นอนมันม่วนไปหน้าแหมพี่น้องมันม่วนไปหน้าเลย แต่ว่าช่วงอีหลามาเริ่มง่วงแล้วบัดนี้มันดึกเนาะพี่น้อง5 ทุ่มกว่าแล้วก็เริ่มง่วงเพราะว่าต้องทำงานก็เลย เอาแค่นี้ล่ะ ก็เลยได้เบิ่งส่ำนั้นก็เลยปิดโทรศัพท์นอนพี่น้อง สุดยอดอีหลีเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ ตื่นเต้นพี่น้อง มื้อแลง น่าจะ มานิมิอยู่น่าจะอยู่แถวลาดพร้าวเนาะพี่น้องบางกะปิ เห็นเพิ่นขึ้นอยู่วันที่28ก็ฝากแฟนคลับ FC ลาดพร้าวแถวบางกะปิไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมไอ้อีหลาอุ๋งอิ๋งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเรื่องราวที่มา อัปเดตสู่พี่สู่น้องกับนิมิคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มภูลังกาเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC สุผู้สุคน ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเว้ากลับไปกลับมาก็ได้ ท้ายคลิปเนี่ยก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ